เมนูมื้อเที่ยงวันนี้นะคะ กุ้งผัดเคย หรือว่ากุ้งผัดกะปินั่นเอง เราใช้กะปิกุ้งล้านตัว นี่ค่ะกุ้งเยอะมาก แล้วก็เตรียมกุ้งไว้เรียบร้อย พริก หอมกระเทียม แล้วก็สตอ ช่วงนี้สตอเยอะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันจ้า มาทำกันเลยจ้า ตอนนี้พี่ Jumjim ก็จะเอากะปิกุ้งล้านตัวเนี่ย ใส่ในครกนะคะ ใส่ตักลงไปเลยจ้า เอาเท่าที่เราทำเนาะ ชอบกินกะปิกุ้งเยอะๆก็ใส่เยอะได้นะคะ แต่ดูปริมาณว่าความอร่อย แล้วก็ใส่หอมแดงนะคะ หอมแดงกับกระเทียมเนี่ยรวมไปด้วย แล้วก็ตำเลยค่ะ แล้วส่วนหนึ่งเนี่ยเหลือไว้ตอนที่ผัด เราก็ตำไปอีก ตำให้เข้ากันค่ะ กระทะตั้งไฟแล้วใส่น้ำมันเลยค่ะ ไม่ต้องเติมน้ำมันมากนะคะ ใส่พอเล็กน้อย ไม่ต้องให้กระทะเดือดมากเราก็ใส่กะปิกุ้งที่ตำไว้ วันนี้ที่ตำเพราะว่าใช้สูตรโบราณ จริงๆแล้วตำเนี่ยเราก็ใส่เครื่องปรุงได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาล แต่ว่าพี่ Jumjim ไม่ใส่อะไรเลยค่ะ เพราะว่ากุ้งกะปิกุ้งล้านตัวอร่อยอยู่แล้ว ก็นิดนึงนะคะ ได้กลิ่นหอมๆ พี่ Jumjim ก็จะใส่น้ำเลยค่ะ สูตรนี้พี่ Jumjim ใช้น้ำค่ะ ผัดจนเดือดนะคะ เริ่มเดือดแล้วค่ะ พี่ Jumjim ขอเติมน้ำตาลนิดนึงจ้ะ นิดเดียว เพิ่มรส จริงๆแล้วถ้าเกิดใครไม่ชอบน้ำตาลเนี่ยก็ไม่ใส่ได้ค่ะ เพราะรสชาติมันได้แล้วค่ะ เริ่มสุกแล้วค่ะ กุ้งไม่ต้องให้สุกเยอะก็ได้นะคะ แล้วเราก็ใส่สตอพริกหอมแดงกระเทียมเลย ใส่พร้อมกันหมดเลยค่ะ น่ากินมากเลย แค่นี้ก็อร่อยแล้วมื้อเที่ยง
I'm drunk, Bad torture, everything wrong, so wrong. Last order, but what you want? Fast forward until the day's gone,
เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วจ้าเรียบร้อยเลย
we're gone.
น่าทานมากจ้า
As for her,
กุ้งผัดเคยหรือว่ากุ้งผัดกะปิ
memory drunk, I'm drunk.
วันนี้ใช้กะปิกุ้งล้านตัวค่ะ
Bad torture,
อย่าลืมทำกินกันกันนะคะ
everything wrong.